ประเด็นหนึ่งที่เป็นเรื่องพูดถึงกันมากในวันนี้นะคะพี่กอย่าก็เป็นเรื่องของเศรษฐกิจด้วยเหมือนกันค่ะ
ค่ะ
แต่ว่าเป็นเรื่องของเศรษฐกิจในระดับมหภาคเลย ก็คือไม่กี่วันที่ผ่านมาค่ะ กระทรวงพาณิชย์ได้ทำเรื่องไปถึงเลขาธิการนายกรัฐมนตรี ขอให้ครม.เนี่ยเห็นชอบการเข้าร่วมการเจรจาความตกลงหุ้นส่วนทางเศรษฐกิจภาคพื้นแปซิฟิก ชื่อยาวมากแต่ว่าเรียกสั้นๆที่คุ้นหูกันแล้วตอนนี้เนี่ยนะคะ
อืม
ก็คือ CPTPP ค่ะ
ค่ะ อืม
ซึ่งก่อนหน้านี้คณะกรรมการนโยบายเศรษฐกิจระหว่างประเทศ ที่มีคุณสมคิดจาตุศรีพิทักษ์เป็นประธาน ได้เห็นชอบไปตั้งแต่เดือนกุมภาพันธ์ที่ผ่านมาแล้ว แต่ว่าพรุ่งนี้ตอนแรกจะมีการเอาเข้าครม.ทำให้เสียงเกี่ยวกับเรื่องนี้ดังขึ้นมาแล้วก็แตกออกเป็นสองส่วนค่ะ
ค่ะ
ส่วนแรกก็คือฝั่งเครือข่ายของภาคประชาสังคม เห็นว่ามีประเด็นอ่อนไหวหลายเรื่องด้วยกันนะ เกี่ยวกับการจะเข้าเป็นสมาชิกเจ้า CPTPP เนี่ย ซึ่ง
อืม
หลายอย่างอาจจะทำให้ไทยเสียประโยชน์มากกว่าได้ประโยชน์ ก็เลยมีการเรียกร้องให้ถอนวาระนี้ออกไปก่อนได้ไหม ส่วนอีกฝั่งหนึ่งฝั่งกระทรวงพาณิชย์ค่ะ เห็นว่าถ้าเกิดว่าไม่รีบเข้าร่วมเนี่ย ก็อาจจะเป็นการตกขบวนเสียโอกาสทางเศรษฐกิจไปได้ค่ะ แต่ว่าก่อนอื่นทั้งหมดทั้งมวล เราต้องมาดูกันก่อนค่ะว่า
อา
CPTPP เนี่ย
<chuckles> ออกเสียงยากมาก
CPTPP ที่วันนี้เป็นแฮชแท็กที่คนติดอันดับต้นๆใน Twitter เลยเนี่ยคืออะไร
ค่ะ
มาดูกันค่ะ CPTPP นะคะ มีชื่ออย่างเป็นทางการก็คือความตกลงหุ้นส่วนทางเศรษฐกิจภาคพื้นแปซิฟิก ก็คือหลักๆใหญ่ใจความของมันเป็นการเปิดตลาดการค้าเสรี ทั้งเรื่องสินค้าแล้วก็เรื่องภาคบริการเลย ถ้าเกิดว่าใครเข้าเป็นสมาชิกเนี่ย สิ่งที่ได้ก็คือกำแพงภาษีเนี่ยจะต่ำลงตามที่ตกลงกันไว้ค่ะ แต่ว่าแน่นอนว่าการเข้าไปเป็นสมาชิกเนี่ยกับการได้สิทธิประโยชน์ด้านภาษี มันก็ต้องมีข้อแลกเปลี่ยน
อืม
ข้อแลกเปลี่ยนของกลุ่มนี้เนี่ยนะคะ ก็คือการต้องตกลงว่าจะใช้กฎเกณฑ์การผลิตต่างๆ ด้วยมาตรฐานเดียวกันกับชาติสมาชิกอื่นๆ ซึ่งมีกำหนดไว้ด้วยกันทั้งหมด สามสิบ เรื่องค่ะ ใน สามสิบ เรื่องนี้ก็มีทั้งเรื่องที่ทำได้แล้วก็ทำไม่ได้นะคะ มีหลายเรื่องเลยทีเดียวที่เป็นเรื่องที่สร้างข้อถกเถียง อย่างเช่น เรื่องของการคุ้มครองสิทธิทางปัญญา เรื่องมาตรฐานแรงงาน กฎหมายสิ่งแวดล้อม รวมถึงกลไกแก้ไขข้อพิพาทระหว่างรัฐบาลและนักลงทุนต่างชาติค่ะ ตอนนี้นะคะในกลุ่ม ซี พี ที ที เอ่อ CPTPP เนี่ยมีสมาชิกทั้งหมด สิบเอ็ด ประเทศด้วยกัน ก็คือญี่ปุ่น แคนาดา เม็กซิโก เปรู ชิลี ออสเตรเลีย นิวซีแลนด์ สิงคโปร์ มาเลเซีย บรูไน และเวียดนามค่ะ ตอนแรกที่คุยกันเนี่ยนะคะ สหรัฐอเมริกาจะเข้ามาร่วมแก๊งด้วย แต่ว่าภายหลังก็ได้ถอนตัวออกไป
ค่ะ
แต่ว่าทั้งหมดทั้งมวลถึงสหรัฐจะถอนตัวไปแล้วก็ถือว่าเป็นตลาดที่ใหญ่มากเหมือนกัน เพราะว่ารวมแล้วประชากรประเทศสมาชิกรวมกันมีกว่า ห้าร้อย ล้านคนเลยทีเดียว แล้วก็คิด จี ดี พี ของทุกประเทศรวมกันเนี่ยนะคะ เป็น สิบสามเปอร์เซ็นต์ ของโลกค่ะ แต่ว่าก็อย่างที่บอกนะคะ วิธีการก็คือถ้าเกิดว่าเราจะขอไปร่วมแก๊งกับเขาเนี่ยเราก็ต้องกลับมาปรับกฎหมายต่างๆ ให้เป็นไปตามมาตรฐานของเขา สามสิบ ข้อด้วยกัน ซึ่งในเอกสารประกอบวาระการประชุมที่ส่งให้คณะรัฐมนตรีประกอบกับการประชุมเนี่ยเขาก็บอกว่า สามสิบ ข้อนี้ เราพร้อมทำทันทีแค่ สิบห้า ข้อ แต่ว่าอีก สิบห้า ข้ออีกครึ่งนึงเนี่ยเป็นเรื่องละเอียดอ่อนต่างๆ ซึ่งในเอกสารระบุว่าอาจจะเจรจาต่อรองได้ แต่ว่าถ้าเกิดว่าเร่งรัดอนุมัติเข้าเป็นสมาชิกก็ไม่มีใครรู้ว่าเราจะได้ต่อรองหรือเปล่า หรือว่าจะรับหมดทั้ง สามสิบ ข้อเลย
ค่ะ
เรามาดูข้อดีข้อเสียกันดีกว่าค่ะ เรื่องที่เป็นประเด็นถกเถียงกันอยู่เนี่ยคืออะไร ข้อดีเลยนะคะของการเข้าเขตการค้าเสรีก็ เป็นอย่างนี้นะคะ ตามที่เห็นอยู่ก็คือ
อืม
หนึ่ง ได้ตลาดส่งออกเพิ่มขึ้น คือใน ประเทศสมาชิกทั้งหมด สิบเอ็ด ประเทศเนี่ยนะคะ บางประเทศเราก็มีข้อตกลงเรื่องการค้าเสรีที่มีสิทธิประโยชน์ทางภาษีอยู่แล้ว แต่ว่าในกลุ่มนี้เนี่ยมี อยู่สองประเทศที่เรายังไม่เคยมีข้อตกลงด้วยเลย ก็คือแคนาดาแล้วก็เม็กซิโกค่ะ ถ้าเกิดว่าเข้า CPTPP เนี่ยก็จะได้ตลาดในส่วนนี้เพิ่มขึ้นมา ซึ่งก็เป็นตลาดใหญ่พอสมควรนะคะ แล้วก็สินค้าหลักที่จะได้ประโยชน์เนี่ยก็คืออาหารทะเลแปรรูป ข้าว ผลิตภัณฑ์ยาง ซึ่งแคนาดาเนี่ยก็เป็นผู้รับซื้ออยู่ แล้วก็อีกประเทศหนึ่งเม็กซิโกก็จะรับซื้อรถยนต์ แล้วก็ส่วนประกอบรถยนต์ แล้วก็อุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ค่ะ อันนี้เป็นข้อดีข้อแรกนะคะ
ค่ะ
ข้อดีข้อที่สองก็คือจะช่วยดึงดูดการลงทุนจากต่างประเทศ เพราะว่าประเทศอย่างประเทศที่เป็นสมาชิก CPTPP เนี่ยค่ะ พอไม่มีข้อจำกัดด้าน ภาษีในสินค้าและบริการเนี่ย การลงทุนก็จะเข้ามามากขึ้นค่ะ อาจจะใช้ไทยเป็นฐานการผลิตเพื่อส่งออกไปยังประเทศสมาชิกอีก สิบเอ็ด ประเทศด้วยเหมือนกันเลยก็ได้ ซึ่งเขาก็บอกว่าถ้าเกิดว่าไทยไม่เข้าร่วมเนี่ย อาจจะเสียโอกาสตรงนี้ให้มาเลเซียกับเวียดนามไป เพราะว่าทั้งสองประเทศนี้เป็นสมาชิกอยู่ก่อนหน้าแล้ว แล้วก็ข้อสามค่ะ ซึ่งเป็นข้อดีก็คือมีความสามารถทางการแข่งขันเพิ่มขึ้น เอ่อ เพราะว่าเราจะได้ปรับหันกลับมาปรับปรุงกฎระเบียบต่างๆ ให้ตรงตามมาตรฐานที่เขากำหนดค่ะ อย่างเช่นกฎหมายสิทธิแรงงาน
ค่ะ
กฎหมายการอนุรักษ์สิ่งแวดล้อม หรือว่ากฎหมายที่จะช่วยสนับสนุนการแข่งขันอย่างเท่าเทียมระหว่างธุรกิจของท้องถิ่นแล้วก็ธุรกิจต่างชาติค่ะ ซึ่งข้อ เอ่อ ฝั่งที่บอกว่ามันเป็นข้อดีเนี่ย ก็บอกว่าการปฏิรูปกฎหมายเหล่านี้จะเป็นผลบวกกับประเทศไทยในระยะยาว แต่ในขณะเดียวกันค่ะ ก็อย่าลืมว่ามีบางข้อเนาะที่อีก สิบห้า ข้อที่เขาบอกว่าถ้าเกิดว่าเราปรับแล้วเนี่ย มันก็เป็นเรื่องเซนซิทีฟพอสมควร เพราะว่าอาจจะมีคนที่ได้รับผลกระทบ ผลเสียที่ไทยจะได้รับผลกระทบเรื่องใหญ่ที่สุดที่มีการพูดคุยกันค่ะ ก็คือเรื่องของภาคการเกษตรค่ะ เพราะว่ามีความเป็นไปได้สูงที่ไทยจะต้องเผชิญกับการแข่งขันทางการเกษตรที่มากขึ้น โดยเฉพาะสินค้าทางการเกษตรจากแคนาดา อย่างเช่นปุ๋ยหรือว่าถั่วเหลืองค่ะ ซึ่งจะเข้ามาตีตลาดไทย เพราะว่ามีการเปิดเสรีทางการค้าครั้งนี้
ค่ะ
นอกจากนี้นะคะ CPTPP ก็ยังมีข้อบัญญัติที่ให้ประเทศสมาชิกเนี่ยต้องเข้าร่วมในอนุสัญญาที่ชื่อว่าอนุสัญญาการคุ้มครองพันธุ์พืชใหม่ ซึ่งเขาบอกว่าจะเปิดโอกาสให้ต่างชาตินำพันธุ์พืชพื้นเมืองของไทยไปทำวิจัยเพื่อสร้างพันธุ์พืชใหม่ได้ แล้วก็ที่สำคัญก็คือมีการจดสิทธิบัตรได้
อืม
ข้อนี้เนี่ยเขาก็กลัวว่าจะกระทบต่อเกษตรกรไทยโดยตรง เพราะว่าถ้าเกิดว่านำพันธุ์พืชใหม่มาปลูกแล้ว มีการจดสิทธิบัตรแล้วหมายความว่าจะไม่สามารถเก็บเมล็ดไปปลูกต่อไปได้เหมือนเมื่อ่ก่อนต้องซื้อเมล็ดใหม่เท่านั้น
ใช
เพราะฉะนั้นเกษตรกรเนี่ยค่ะก็จะมีเพิ่มมีต้นทุนด้านของเมล็ดเข้ามา เพราะว่าเก็บไม่ได้แล้วติดสิทธิบัตร
ค่ะ คือเรื่องนี้ทาง เอฟ ที เอ Watch เนี่ยเขาก็ยกตัวอย่างให้เข้าใจง่ายๆนะคะ อย่างเช่น อย่างเช่นว่าบ้านพี่เนี่ยปลูก เอ่อ เป็นข้าวโพดที่มีรากสีขาว แต่ว่าบ้านน้องพลอยเนี่ยปลูกข้าวโพดที่มีรากสีแดง
ค่ะ
แต่ว่าบ้านอยู่ติดกัน
อืม
ไปไปมามาไปไปมามาเนี่ยกลายเป็นว่ามันผ่านการปนเปื้อน แล้วข้าวโพดที่มีรากสีแดงเนี่ยมันเข้ามาในพื้นที่ที่เป็นพื้นที่เรา
ค่ะ
เราข้าวโพดที่เคยมีรากสีขาวเนี่ยกลายเป็นสีแดง
อืม
ถ้าหากว่ามีคนเข้ามาพบแล้วก็มาตรวจเจอว่าเอาคุณปลูกข้าวโพดที่มีรากสีแดงเนี่ย อันนี้นะคะเขาก็จะสามารถที่จะเรียกร้องได้ เพราะว่าเขามีการจดสิทธิบัตรข้าวโพดที่มีรากสีแดงแบบนี้ไปแล้วคือสิ่งเหล่านี้ก็จะทำให้เกษตรกรนะมีต้นทุนที่จะต้องแบกเพิ่มขึ้นนะคะ
อืมใช่ค่ะ
แล้วก็อาจจะมีเรื่องของการฟ้องร้องเรื่องของกฎหมายเรื่องของการจดสิทธิบัตรอะไรต่างๆเนี่ยเข้ามาด้วยนะคะ
อืม ค่ะ ก็คือเรื่องหนึ่งที่เขากังวลกันมาก อย่างก่อนหน้านี้เนี่ยค่ะ ในสมัยรัฐบาลที่เป็นคสชเนี่ย พยายามจะออกกฎหมาย ถ้าคุณผู้ชมจำได้มีพรบเรื่องข้าว
ค่ะ
พรบข้าวเนี่ยก็มีข้อจำกัดด้านการจัดเก็บเมล็ดเหมือนกัน แต่ว่าตอนนั้นนะคะ มีเสียงออกมาต้านเยอะ ก็เลยถอยร่างพรบนี้ไป ตอนนั้นเนี่ยเขาบอกว่าถ้าเกิดว่าเก็บเมล็ดข้าวเนี่ยเก็บไม่ได้ ต้องซื้อจากคนที่มีสิทธิบัตรถูกต้องเท่านั้น
อืม
ซึ่งตอนนั้นนะคะ ข้อโต้แย้งสำคัญก็คือ ถ้าเกิดว่าเกษตรกรเก็บเมล็ดข้าวมาปลูกใหม่เองไม่ได้เนี่ยความหลากหลายทางพันธุ์ข้าวที่เกิดจากการผสมพันธุ์ข้าวเองของเกษตรกรเนี่ย
อืม
มันจะลดน้อยถอยไปมาก แล้วก็ทำให้พืชพื้นเมืองเนี่ยมีความหลากหลายน้อยลง กลายเป็นว่าต้องเป็นพืชที่ผ่านการพัฒนาผ่านห้องแลบเท่านั้น แล้วก็ต้องมีการจดสิทธิบัตรเท่านั้น ซึ่งพืชพื้นเมืองเนี่ยจะไปจดสิทธิบัตรก็ทำได้ยาก
อืม
เพราะว่าก็ต้องใช้ต้นทุนหลายๆอย่างค่ะ
ค่ะ แล้วมันก็ไปทบกระทบกับเรื่องของความมั่นคงทางอาหารด้วยใช่ไหมคะ
อ่าใช่แล้ว เอฟ ที เอ Watch เนี่ยซึ่งเป็นภาคประชาสังคมที่ดูเรื่องนี้โดยเฉพาะเลยนะคะ บอกเลยว่าการผูกขาดเมล็ดพันธุ์ในลักษณะนี้เนี่ยจะทำให้ความมั่นคงทางอาหารถูกทำลายลง แล้วก็รวมถึงความมั่นคงทางยา ส่งผลกระทบต่อธุรกิจขนาดเล็กแล้วก็ขนาดกลางของไทยค่ะ โดยแล้วก็ที่สำคัญก็คือส่งผลกระทบต่อเกษตรกรซึ่งเป็นกลุ่มเปราะบางที่สุดของไทยค่ะ
อืม
อันนี้ก็คือเป็นส่วนของข้อกังวลเรื่องของการเกษตรค่ะ แต่ว่าจริงๆแล้วเจ้า CPTPP เนี่ยไม่ได้มีข้อกังวลแค่ข้อกังวลเดียวนะคะ อีกเรื่องหนึ่งที่เขากังวลกันก็คือเรื่องของธุรกิจบริการ เพราะว่า
ค่ะ
CPTPP ใช้เงื่อนไขการเจรจาว่าเอ่อต้องเปิดเสรีบริการ ซึ่งตอนนี้ประเทศไทยเนี่ยค่อนข้างที่จะเหมือนสงวนภาคบริการไว้ให้คนไทยทำเท่านั้นเนี่ยค่ะเขาก็เกรงว่าถ้าเกิดว่าเอ่อถ้าเกิดว่าต้องเปิดเสรีการบริการเนี่ยก็อาจทำให้ธุรกิจต่างชาติ
ค่ะ
เข้ามาแย่งพื้นที่ตลาดของธุรกิจบริการในประเทศหรือเปล่า
อืมเข้ามาลงทุน
อันนี้อืมใช่ค่ะ อันนี้ก็เป็นข้อกังวลกันค่ะ ส่วนข้อที่สามที่เป็นข้อกังวลนะคะก็คือเรื่องที่ว่ารัฐวิสาหกิจเนี่ยถ้าเกิดว่าเข้ามาใน CPTPP แล้วเนี่ยต้องถูกปฏิบัติเหมือนกับภาคเอกชนเลย ก็คือจะไม่มีการยกเว้นถ้าเกิดว่ารัฐสาเอ่อรัฐวิสาหกิจเนี้ยทำหน้าที่ในการขายสินค้านะคะ เขาก็กังวลกันในเรื่องของการซื้อขายยาค่ะ เพราะว่าปัจจุบันนี้ประเทศไทยเนี่ยใช้ระบบการซื้อขายยาผ่านรัฐวิสาหกิจก็คือองค์การเภสัชกรรม
อืม
พอซื้อขายผ่านรัฐวิสาหกิจอย่างองค์การเภสัชกรรมเนี่ยก็ทำให้ได้ยาราคาถูกค่ะ พอยาราคาถูกยาที่แจกจ่ายไปตามโรงพยาบาลรัฐ ยาที่เอาไปรักษาประชาชนผ่านบัตรทอง หรือว่าผ่านระบบประกันสุขภาพของเราเนี่ยมันก็ถูกลงไปด้วย แต่ว่าเมื่อไหร่ที่ต้องยกเว้นสิทธิประโยชน์ขององค์การเภสัชกรรมในการจัดซื้อยาของภาครัฐเนี่ยก็หมายความว่าองค์การเภสัชกรรมก็อาจจะต้องซื้อยาที่แพงขึ้นค่ะ เขาก็กังวลกันว่าต่อไปนี้เนี่ยถ้าเกิดว่าเข้าไปในเอ่อการเปิดเสรีในลักษณะนี้แล้วเนี่ยจะมีแต่คนมีเงินเท่านั้นหรือเปล่าจึงจะสามารถเข้าถึงยารักษาโรคได้ค่ะ
อืม
อืม
แล้วก็ถ้าเข้าไปดูในรายละเอียดเนี่ยนะคะมันจะมีกำหนดไว้ด้วยว่าห้ามกำหนดนะว่าจะต้องใช้วัตถุดิบภายในประเทศนะคะห้ามกำหนดว่าจะต้องแบ่งปันผลประโยชน์แล้วก็ห้ามกำหนดว่าจะต้องมีการถ่ายทอดเทคโนโลยีซึ่งกลุ่มที่เขาคัดค้านเนี่ยเขาก็เห็นว่าเอ๊ะแล้วอย่างนี้เนี่ยประเทศไทยจะเหลืออะไรที่จะเป็นข้อต่อรองได้นะคะซึ่งก็มีกลุ่มคนที่ไม่เห็นด้วยค่ะจากหลายฝ่ายฝั่งเหมือนกันอย่างฝั่งหลักๆเลยก็คือฝั่งของ เอฟ ที เอ Watch นะคะแล้วก็ล่าสุดเนี่ยคุณทิมพิธาค่ะก็ออกมาแสดงจุดยืนเหมือนกันนะคะว่าไม่เห็นด้วยกับเรื่องนี้ค่ะเนี่ยค่ะเขาก็ออกมาคัดค้านนะคะคุณพิธาลิ้มเจริญรัตน์หัวหน้าพรรคก้าวไกลค่ะเรียกการเข้าร่วมครั้งนี้ว่าเป็นการเสียอำนาจอธิปไตยทางเศรษฐกิจถึงขั้นนี้โดยชี้ให้เห็นข้อสังเกตหลายจุดด้วยกันนะคะจุดแรกก็คือว่า CPTPP เนี่ยไม่ได้ทำให้เปิดตลาดใหญ่แล้วก็เยอะอย่างที่คิดอย่างประเทศสหรัฐอเมริกาถอนตัวออกไปแล้วเนี่ยตอนนี้จะเหลือ สิบเอ็ด ประเทศที่เป็นประเทศสมาชิกนะคะแต่ละประเทศไทยก็มีตลาดอยู่แล้วทั้งนั้นที่เพิ่มมาที่เราจะได้สองประเทศก็คือเม็กซิโกกับแคนาดานะคะเขาก็เลยถามว่าทำไมไม่ทำการค้าแบบทวิภาคีกับสองประเทศนี้แทนจะได้ไม่ต้องรับเอาข้อตกลงทั้งหมดนะคะ จุดที่สองก็คือว่าคุณสมคิดจาตุศรีพิทักษ์ค่ะรองนายกรัฐมนตรีบอกว่าถ้าหากไทยได้ไปเข้าร่วมเป็นสมาชิกของ CPTPP เนี่ยก็คาดว่า จี ดี พี จะเพิ่มขึ้น ศู ศูนย์จุดหนึ่งสองเปอร์เซ็นต์ นะคะ ถ้าหากไปคิดเป็นตัวเลขทางเศรษฐกิจเนี่ยก็จะเพิ่มอยู่ที่ประมาณ หนึ่งหมื่นสามพัน ล้านบาทนะคะ ซึ่งคุณทิมพิธาก็บอกว่าเป็นมูลค่าที่น้อยมาก ถ้าหากว่าเทียบกับการเป็นสมาชิกครั้งอื่นๆ ผมคิดว่าครั้งนี้เนี่ยเราได้ไม่คุ้มกับที่เสียไปนะคะ ทีนี้ถ้าเข้าไปดูรายละเอียดอีกค่ะ ก็จะมีข้อน่ากังวลเกี่ยวกับเรื่องของการผูกขาดเมล็ดพันธุ์ อันนี้เป็นเรื่องใหญ่ที่ถูกหยิบยกขึ้นมานะคะ เรื่องของความหลากหลายทางชีวภาพ แล้วก็ต้นทุนของเกษตรกร เรื่องของความมั่นคงทางอาหารนะคะ ความมั่นคงทางยา รวมถึงการที่นักลงทุนต่างชาติจะสามารถฟ้องรัฐบาลไทยได้ ผ่านกระบวนการอนุญาโตตุลาการ แล้วก็อื่นๆอีกมากมายค่ะ นอกจากนี้ก็ยังชี้ด้วยนะคะ บอกว่าที่เรื่องใหญ่ขนาดนี้ได้รับการอนุมัติง่ายๆเนี่ยก็ไปเชื่อมโยงเหมือนกันกับรัฐธรรมนูญปี หกสิบ ค่ะ ในรัฐธรรมนูญปี หกสิบ เนี่ยไม่มีข้อบังคับให้รัฐบาลต้องการขออนุมัติกรอบเจรจาจากรัฐสภา เพื่อไปเจรจาทำหนังสือสัญญาระหว่างประเทศ ขาดการตรวจสอบจากนิติบัญญัติ ตัดการมีส่วนร่วมของประชาชน นี่คือหนึ่งในปัญหาที่เป็นรูปธรรมนะคะ แล้วก็แสดงให้เห็นว่ารัฐธรรมนูญนี้มีปัญหาอย่างไร ถ้าหากว่าไปเทียบกับปี ห้าสิบ เนี่ยค่ะ ก็จะเห็นว่ารัฐธรรมนูญปี หกสิบ เนี่ยมีความอ่อนด้อยนะคะ ด้านของการเจรจาระหว่างประเทศนะคะ มากกว่ารัฐธรรมนูญปี ห้าสิบ อันนี้ก็เป็นสิ่งที่เขาหยิบยกขึ้นมา
ค่ะ
ซึ่งไม่ใช่แค่ฝ่ายค้านเท่านั้นนะคะ แต่ว่าฝั่งของพรรคร่วมรัฐบาลเองเนี่ยก็ออกมาแสดงความคิดเห็น ไม่เห็นด้วยกับเรื่องนี้เหมือนกันค่ะ อย่างคุณอลงกรณ์พลบุตรรองหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์นะคะ และที่ปรึกษารัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ค่ะ ก็เขียนความคิดเห็นเกี่ยวกับเรื่องนี้เหมือนกันนะคะ เขาเขียนลงใน Facebook ส่วนตัวเนี่ยเอาไว้ หก ข้อด้วยกันค่ะ นอกจากจะแสดงความเป็นห่วงเรื่องของการเอื้อให้จดสิทธิบัตรพันธุ์พืช ก็มีหลายข้อกังวลที่เสนอเพิ่มเติมนะคะ อย่างเช่น บอกว่าประเทศไทยเนี่ยยังไม่ควรจะทำข้อตกลง เอฟ ที เอ ใดๆ ตอนนี้รวมทั้งไม่ควรไปเข้าร่วมกับ CPTPP เพราะว่าระบบการค้าแล้วก็การลงทุนของโลกเนี่ยตอนนี้อย่างที่เราทราบกันคือเป็นช่วงของวิกฤตโควิด สิบเก้า เพราะฉะนั้นหลังจากโควิด สิบเก้า เนี่ยโลกอาจจะเปลี่ยนไปแล้วก็ไม่เหมือนเดิมอีกต่อไปนะคะ เพราะฉะนั้นตอนนี้เนี่ยไม่ใช่เวลาที่จะไปเร่งรีบในการพิจารณาในสถานการณ์ช่วงที่ยังคงไม่นิ่งอยู่แบบนี้ เราไม่รู้ว่าโลกเนี่ยจะเปลี่ยนทิศไปยังไงนะคะ นอกจากนี้ในวันข้างหน้าค่ะ เราควรจะลดการพึ่งพาการส่งออกและการลงทุนจากต่างชาติ แล้วก็หันมายืนบนขาของตัวเอง คืออย่างที่เราเห็นว่าตอนนี้วิกฤตโควิด สิบเก้า นะคะ ประเทศไหนที่พึ่งเรื่องของการบริโภคภายในเนี่ยก็จะสามารถอยู่รอดได้มากขึ้น ดังนั้นการคิดใช้ซูเปอร์ เอฟ ที เอ ในการขยายการส่งออกและการลงทุนโดยพึ่งพาต่างประเทศมากขึ้น จึงเป็นการเดินทางที่หลงทิศหรือไม่นะคะ เรื่องนี้ก็เป็นการฝากเป็นคำถามไว้ นอกจากนี้ก็มีเรื่องของ CPTPP ที่เป็นรูปแบบ Super เอฟ ที เอ ค่ะ ที่ต้องเปิดเสรีเพิ่มขึ้นกว่าทุก เอฟ ที เอ ที่ประเทศของเราเคยทำ ทั้งเรื่องของภาคการค้า การบริการและการลงทุน การศึกษาผลกระทบอย่างรอบด้านในระดับประเทศที่เป็นเรื่องที่ต้องทำก่อนการตัดสินใจครั้งสุดท้าย นี่คือเสียงจากกระทรวงเกษตรนะคะ ส่วนกระทรวงสาธารณสุขเองก็ไม่เห็นด้วยกับเรื่องนี้เหมือนกัน เพราะว่าล่าสุดเนี่ยคุณอนุทินชาญวีรกูลนะคะ ก็ออกมาบอกว่ากังวลกับการเข้าร่วม ซีพี
ค่ะ
ที พี พี เหมือนกันนะคะ
ค่ะ ก็คือทางคุณอนุทินนะคะ ก็กล่าวว่ากังวลว่าการเข้าร่วมครั้งนี้เนี่ยจะกระทบต่อระบบการผลิตยาเวชภัณฑ์รวมถึงเครื่องมือแพทย์ ซึ่งจะต้องนำมาใช้ดูแลรักษาชีวิตแล้วก็สุขภาพของคนไทย ตอนนี้บอกว่ากระทรวงสาธารณสุขทำหนังสือชี้แจงผลกระทบให้ที่ประชุมคณะรัฐมนตรีทราบแล้ว ระบุชี้ชัดเลยว่ากระทรวงสาธารณสุขเนี่ยไม่เห็นด้วย แต่ก็ไม่สามารถคาดการณ์ได้ว่าครม.จะพิจารณาตัดสินอย่างไรค่ะนอกจากคุณอนุทินที่เป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขในปัจจุบันแล้วนะคะ อดีตรัฐมนตรีกระทรวงสาธารณสุขอย่างนายแพทย์มงคลณสงขลาเนี่ยซึ่งตอนนั้นเป็นรัฐมนตรีในสมัยรัฐบาลของพลเอกสุรยุทธ์จุลานนท์ก็ออกมาแสดงความไม่เห็นด้วยด้วยเหมือนกัน กลัวว่าจะกระทบกับการดูแลรักษาประชาชนเป็นแสนๆคนในระบบประกันสุขภาพแห่งชาติ เดี๋ยวเราไปฟังเสียงกันค่ะ
ค่ะ
ผมเรียนว่า เรา ช่วยชีวิตคนติดเชื้อเอดส์ ไม่ให้เป็นโรคเอดส์แล้วก็รอดจากการตายไปเนี่ยผมว่าเป็นแสนๆในช่วงนั้น ในช่วง ปี สี่เก้าห้าศูนย์ นี่นะฮะ ไม่ใช่น้อยทีเดียวที่คน ติดเชื้อเอดส์คนเป็นมะเร็งมะเร็งต่างและไม่มียารักษาเพราะเราสบสชไม่มีเงิน นะครับไม่มีเงินที่จะไปซื้อยาคาเลตรานะครับที่จะ มา ให้อยู่ให้คนไข้เนี่ยอยู่กับเชื้อโดยไม่มีใครเสียหาย ซึ่งกันและกันนะครับ แต่ทีนี้พอเรา สามารถจะทำ ซี แอล ได้ มันก็ทำให้คนที่ติดเชื้อเอดส์ สามารถจะอยู่กับตัวเชื้อได้จนบัดนี้นะครับแล้วก็ปีปีหนึ่งผมว่าคนเป็นแสนคนที่ที่รอดตายมาได้นะครับแล้วถ้าบอกเราไปทำสัญญาการค้าในครั้งนี้อันนี้ก็เป็นเรื่องหนึ่งที่น่ากลัวสำหรับสัญญาทางการค้าตรงนี้ที่รัฐบาลชุดนี้กำลังพิจารณาอาทิตย์หน้านะครับ ผมเรียนว่า
อืมค่ะ หลักใหญ่ใจความที่อดีตรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขท่านนี้บอกเนี่ยก็คือเมื่อช่วงปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า ถึง สองพันห้าร้อยห้าสิบ เนี่ยประเทศไทยประกาศบังคับใช้สิทธิ์หรือว่าที่ท่านพูดเมื่อกี้ว่า ซี แอล เนี่ยค่ะเพื่อนำเข้ายาต้านไวรัส เอช ไอ วี แล้วก็เอดส์แล้วก็ยามะเร็งเพื่อมาใช้ดูแลรักษาประชาชนที่ต้องใช้การบังคับใช้สิทธิ์เนี่ยเพราะว่ามันจะทำให้ต้นทุนต่ำค่ะแต่ว่าถ้ารัฐบาลชุดนี้ไปเข้าร่วม CPTPP เนี่ยก็จะไม่สามารถบังคับใช้สิทธิ์ได้แล้ว นี่เป็นเรื่องที่น่ากลัว เพราะว่า เมื่อเอ่อเกิดโรคร้ายเนี่ยก็จะทำ ซี แอล หรือว่าจะบังคับใช้สิทธิ์ไม่ได้นำเข้าหรือผลิตยาชื่อสามัญไม่ได้ต้องใช้ยาต้นแบบที่มีราคาแพงเท่านั้นค่ะอันนี้ก็สรุปแล้วอีกรอบนึงหลักใหญ่ใจความนะคะ ทางฝั่งที่สนับสนุนเนี่ยก็บอกว่าจะทำให้เกิดการขยายตัวทางเศรษฐกิจไม่ว่าจะเป็นการดึงดูดการลงทุนการเพิ่มขีดความสามารถนะคะหรือว่าการเปิดตลาดใหม่ก็คือตลาดแคนาดาแล้วก็เม็กซิโกแต่ว่าทางฝั่งที่ไม่เห็นด้วยเนี่ยก็กังวลเรื่องว่าจะไปกระทบเกษตรกรเพราะว่าจะเอ่อต้องมีข้อกังวลเรื่องของการจดสิทธิบัตรพันธุ์พืชอาจจะเก็บเมล็ดพืชได้ไม่ได้หรือเปล่าแล้วก็มีเรื่องของการนำเข้าการผลิตยาที่อาจจะต้องใช้ต้นทุนเพิ่มสูงขึ้นค่ะ
อืม
อืมทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะล่าสุดก็มีรายงานออกมาแล้วค่ะจากคุณมัลลิกาบุญมีตระกูลมหาสุขซึ่งเป็นที่ปรึกษารัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์ค่ะบอกแล้วว่านายจุลินทร์ลักษณะวิสิทธิ์รองนายกรัฐมนตรีแล้วก็รัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์ล่าสุดตัดสินใจไม่เสนอเรื่อง CPTPP เข้าที่ประชุมครม.พรุ่งนี้แล้วตราบใดที่ภาคส่วนต่างๆในสังคมยังมีความเห็นขัดแย้งกันอยู่ค่ะ
ค่ะ ซึ่งทาง เอฟ ที เอ Watch เนี่ยเขาก็มีการรณรงค์นะคะ ให้คนเนี่ยออกมาเคลื่อนไหว เขาเรียกว่าเป็นการก่อม็อบทางออนไลน์นะคะ ก็คือใครที่ไม่เห็นด้วยนะคะ กับการเข้าร่วม CPTPP เนี่ยค่ะ ก็ให้ออกมาถ่ายรูปกัน แล้วก็ติด แฮชแท็ก โน ซี พี ที พี พี นะคะ เพื่อเป็นการส่งเสียงไปให้รัฐบาลได้ยิน คือตอนนี้เนี่ยไม่มีการนำเข้าที่ประชุมครม.พรุ่งนี้แล้วนะคะ แต่ว่าทาง เอฟ ที เอ Watch เนี่ยคาดหวังว่าจะให้มีการยกเลิกนะคะ การเข้าร่วม CPTPP นี้ด้วยนะคะ
ค่ะ